สวัสดีค่ะน้องๆ วันนี้ก็กลับมาพบกับพี่มุกอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ค่ะเราจะมาเรียนเกี่ยวกับเรื่องหลักไวยากรณ์กันนะคะ การใช้คำว่า Liáng กับคำว่า Liang นะคะ Liáng กับ Liang ถ้าน้องๆสังเกตดูนะคะ อักษรจีนจะเหมือนกันเลย แต่ตัวพินอินนะคะ และวรรณยุกต์อ่ะจะต่างกันเนาะพินอินเขียนเหมือนกันก็จริงค่ะ แต่ว่าวรรณยุกต์ต่างกันนะคะ โอเค เรามาเรียนรู้หลักการใช้ของมันกันดีกว่านะคะ สองตัวนี้นะคะ ถ้าสังเกตดูเห็นไหม Liáng กับ Liang นะคะ ก็คือตัวอักษรจีนอะเหมือนกันเลยนะคะ แต่ว่าตัววรรณยุกต์จะต่างกันเนาะ ถ้าสังเกตดูนะคะ Liáng วรรณยุกต์เสียง2 Liang วรรณยุกต์เสียง4นะคะ เรามาดูด้านซ้ายมือกันก่อนคำว่า Liáng นะคะ Liáng คือการตวงหรือการวัดนี่เองนะคะ ส่วนด้านขวาคำว่า Liang เหมือนหลีกเลี่ยงนี่เองนะคะ Liang แปลว่าปริมาณจำนวนแล้วก็ประเมินนี่เอง เรามาดูตัวอย่างรูปแบบประโยคกันนะคะ ก่อนที่เราจะไปดูรูปแบบประโยคกันนะคะ เรามาดูกรอบด้านซ้ายกันก่อน ที่เขาบอกว่าตัวอย่างประกอบในคำศัพท์นะคะ เรามาดูคำว่าถ้วยตวงกัน ถ้วยตวงภาษาจีนเราจะเรียกว่า Liáng เปย Liáng เปยนะคะ เปยคือแก้วนะคะ ตัวนี้ Liáng เปยคือถ้วยตวง ต่อมาค่ะ เครื่องมือวัดก็คือ Liáng จี้ Liáng จี้นะคะ เพราะว่า Liáng เมื่อกี้แปลว่าวัดใช่ไหมเอ่ยนะคะ จี้ก็คือเป็นเครื่องมือนี้เองเนาะ ต่อมาค่ะ สุดท้ายวัดอุณหภูมิร่างกาย เราจะเรียกว่า Liáng ถี่เวิน Liáng ถี่เวินนะคะ ตัวถี่มันมาจากคำว่าเชินถี่ที่แปลว่าร่างกาย ส่วนคำว่าเวินนะคะ มันมาจากอุณหภูมินี่เองนะคะ พอมารวมกัน3คำตัวนี้เราจะเรียกว่า Liáng ถี่เวินแปลว่าวัดอุณหภูมิร่างกายนะคะ เรากลับมาด้านขวามือกันที่เป็นประโยคนะคะ เรามาดูประโยคแรกกันก่อน ประโยคแรกเขาจะบอกว่าคุณต้องวัดอุณหภูมิร่างกายทุกวัน ก็คือ你每天要量体温你每天要量体温你แปลว่าคุณ每天คือทุกวันนะคะเย่าคำนี้แปลว่าต้องการนะคะ Liáng ถี่เวินเมื่อกี้เราเจอไปแล้วใช่ไหมคะ ก็คือเป็นวัดอุณหภูมิร่างกายนี่เองคำว่า Liáng ถี่เวิน 你每天要量体温นะคะ ก็คือคุณต้องวัดอุณหภูมิร่างกายทุกวันเลยนะคะ ต่อมาประโยคที่2เขาจะบอกว่าวันนี้ฉันไม่ได้วัดความดัน เวลาเราอาจจะไปบอกคุณหมอใช่ไหมคะ ประโยคนี้ก็คือ我今天没有量血压我今天没有量血压นะคะ เรามาดูกัน我คือตัวฉันใช่ไหมคะ今天คือวันนี้没有没有แปลว่าไม่มีนะคะ จริงๆแปลว่าไม่มีเนาะ ต่อมา Liáng เมื่อกี้ Liáng ตัวนี้จะแปลว่าวัดใช่ไหมคะ ถ้าเราเจอตอนแรกมาเนาะคำว่าเสียยาเสียยาคือความดันนะคะ我今天没有量血压ก็คือวันนี้ฉันไม่ได้วัดความดันนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นตัวอย่างง่ายๆเนาะที่การใช้คำว่า Liáng นะคะ ตัวนี้ต่อมาเดี๋ยวเราจะไปดูการใช้คำว่าเลี่ยงกันต่อ แล้วก็ไปเจอรูปแบบประโยคกันนะคะ ตัวต่อมานะคะ การใช้คำว่าเลี่ยงนะคะ เมื่อกี้คำว่าเลี่ยงเนาะ เรามาดูด้านซ้ายมือก่อนนะคะ ตัวอย่างประกอบในคำศัพท์ คำแรกก็คือเลี่ยงสือ เลี่ยงสือนะคะ ก็คือคำลักษณะนาม ตัวที่สองนะคะลี่เลี่ยง ลี่เลี่ยงนะคะคำนี้จะแปลว่ากำลัง พลัง หรือว่าแรงก็ได้นะคะ ตัวนี้ ต่อมาตัวที่3ค่ะ เลี่ยงลี่ เลี่ยงลี่ ก็คือประเมินกำลังนะคะ ถ้าสังเกตดูเห็นไหมคำศัพท์ที่2นะคะ ที่แปลว่ากำลังกับประเมินกำลังคำศัพท์ที่3แค่สลับตำแหน่งที่แค่นั้นเอง ความหมายคือเปลี่ยนเลยนะคะ ดูดีๆเนาะ เวลานำคำศัพท์ไปใช้นะคะลี่เลี่ยงจะแปลว่ากำลัง พลัง หรือว่าแรงนะคะ ส่วนเลี่ยงลี่ก็คือประเมินกำลัง ต่อมานะคะ เรามาดูด้านขวามือกันที่จะเป็นประโยคนะคะเรามาดูประโยคแรกกัน ประโยคแรกเขาจะบอกว่าคำลักษณะนามของภาษาจีนมีกี่ประเภทนะคะไอตัวนี้เราสามารถเอาไปสื่อใน ห้องเรียนกันได้เลยนะคะ เวลาเราไปเจอเพื่อนๆ เราอาจจะถามเพื่อนๆว่าคำลักษณะนามของภาษาจีนมีกี่ประเภท หรือว่าไปถามเหล่าชื่อเขาก็ได้นะคะ ใช้ประโยคนี้ได้เลยก็คือ中文的量词有几种中文的量词有几种นะคะ จงเหวินคือภาษาจีน เตอะแปลว่าความแสดงความเป็นเจ้าของนะคะ เลี่ยงสือ เลี่ยงสือคือคำลักษณะนาม โยแปลว่ามี จีแปลว่ากี่ คำว่าจงประเภทนะคะ จง แปลว่าประเภทเนาะ ก็คือคำลักษณะนามของภาษาจีนมีทั้งหมดกี่ประเภทนะคะ 中文的量词有几种นะคะ ต่อมาประโยคถัดมานะคะ เขาบอกว่าจะทำเรื่องอะไรต้องคำนึงถึงกำลังของตัวเองด้วยนะคะ อันนี้เวลาเราจะไปให้กำลังใจกับเพื่อนเราสามารถที่จะใช้ประโยคนี้ได้หรือว่าไปเตือนสติเพื่อนนะคะ ก็คือ做事不能不自量力做事不能不自量力นะคะ做事คำว่า做คำแรกแปลว่าทำนะคะชื่อตัวนี้หมายถึงเรื่องราวนะคะปู้แปลว่าไม่ปู้เหนิงเหนิงแปลว่าสามารถปู้เหนิงคืออะไรคะไม่สามารถหรือไม่ได้นี่เองนะคะแล้วก็ต่อมาปู้จื้อปู้จื้อก็คือการนึกถึงหรือคำนึงถึงนะคะปู้จื้อส่วนคำว่า Liáng ลี่ก็คือการประเมินกำลังของตัวเองนะคะเช่นสมมติว่าบางทีเราไปแบกหามหรือว่าทำงานก่อสร้างใช่ไหมคะหรือว่าไปยกของอะไรก็ตามถ้าเราทำเกินกำลังของเรามันก็คือจะเกิดผลไม่ดีต่อเราใช่ไหมคะต่อร่างกายของเราอันนี้ก็คือจะเป็นประโยคที่เหมือนกับให้ข้อคิดหรือเตือนสติเราเหมือนกันนะคะก็คือจะทำเรื่องอะไรก็ตามเนาะต้องคำนึงถึงกำลังของตัวเองก็คือ做事不能不自量力นะคะ做事不能不自量力นี่เองเป็นยังไงกันบ้างเอ่ยนะคะสำหรับหลักไวยากรณ์รอบนี้นะคะคำว่า Liáng กับคำว่า Liàng นะคะดูดีๆเนาะเพราะว่าเราจะเจอกันนะคะในเกี่ยวกับชีวิตประจำวันของเราด้วยนะคะตัวคำศัพท์โอเคค่ะหากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพี่มุกนะคะในการทำคลิปดีๆต่อไปเนาะไว้เจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบายค่ะ